ให้เธอทิ้งไว้อยู่ในใจเธอ แล้วกันรักที่ได้จากฉันทิ้งมันไว้ที่เก่าเอาไว้ที่เดิมเพื่อสักวันหากเธอต้องไม่ เหลือใครเธอยังเหลือฉันอยู่ให้รู้ว่าเธอนั้นมีฉันอยู่ในใจ รักที่ได้จากฉันใจที่ฉันเคยให้ เอาไว้ที่เธอได้ไหมทิ้งไว้ในหัวใจ แม้ว่าเธอไม่รัก แม้ฉันหาไม่ได้แต่จะขอรักเธอต่อไป
พอเถอะครับ
ยังไงก็รักเธอ
ก็จบกันไปนะครับกับผลงานเพลงของพี่อ้วนบิ๊กตูดนะครับผม
ตูดที่อะไรบิ๊กแอส เสียงดีเจโคตรได้เลยพี่
ก็ จบกันไปนะครับ
เอฟ ซี พี่อ้วนเลยค่ะ
นี่ไงล่ะเสียงมันมาแล้วเว้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเสียงอีกแล้วเว้ย
ก็สำหรับงานเพลงนี้วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนจะได้อะไร แต่ก็ไม่ได้อะไรอีกแล้วก็ลากันไปเท่านี้นะครับผม